สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นไตรมาสนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ พศ 2517 นะครับ ไปดูเหรียญกันเลยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญสวยๆไม่เหลือเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตอยู่ในกุฏิตลอดทั้งพรรษาเลยนะครับ ตลอด 3 เดือนเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ เหรียญรุ่นนี้มีต่อโค้ดนะครับ จะมีทั้ง2โค้ดและ1โค้ดนะครับ โค้ดตัวหน้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติส่วนตัวผมก็ใช้เหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ ปกติก็แขวนอยู่เหรียญเดียวนะครับ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหลังครับ สองเหรียญนี้ก็ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ ต่อโค้ดเดียวนะครับ มาดูขอบกันครับ เป็นเหรียญดีที่น่าใช้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เพราะว่าอยู่ในกุฏิหลวงปู่ถึง3 เดือนเลยนะครับ หลวงปู่อธิษฐานจิตให้ทุกวันนะครับ ตลอดทั้งพรรษานะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ตอนนี้ผมยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ใครพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ มาดูตัวตัดกันนะครับ จุดแรกดูตรงหูเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยตัวตัดอยู่นะครับ บริเวณ 1 นาฬิกานะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบตัดอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเหรียญผ่านการใช้มานะครับ ครับแล้วตรงบริเวณคำว่าสุจิณโณนะครับ ตัวตัดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เหรียญนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ จะเป็นลูกระนาดเลยนะครับ ตรงคำว่าหลวงนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ แต่จะเฉียงเฉียงมาตรงนี้นะครับ ตัวตัดตัวนี้นะครับ ครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ